นิยายรักเรื่องเจ้าพ่อจอมบงการแต่งโดยตา Anutta ตอนที่สิบสาม ห้องอาหารสุดหรูบนชั้นดาดฟ้าของตึกสูง คือที่ที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา บรรยากาศยามค่ำคืนที่มีแสงไฟนับหมื่นดวงอยู่เบื้องล่าง ไม่ต่างจากการมองเห็นหมู่ดาวบนท้องฟ้า ฟ้าลดาสูดอากาศหายใจเข้าปอดอย่างรู้สึกสดชื่น เมื่อเห็นว่าการมาในครั้งนี้ แทบจะไม่มีสื่อคอยติดตามการเคลื่อนไหวให้รู้สึกอึดอัด ยามที่ก้าวออกมาจากร้านดอกไม้ เมื่อเธอได้รับความสะดวกสบายทุกอย่างจากคนของเขา ร่างสูงของอัศวินอยู่ในสูทสีเข้มพอดีตัวในแบบของเขา สายตาคมกริบ ยืนมองร่างกลมกลึงในชุดราตรีเว้าไหล่สีครีม ยาวกรอมเท้า หญิงสาวเดินเข้ามาในห้องอาหารสุดหรู ดั่งนางพญาหงส์ผู้เลอโฉม ไหล่ขาวเนียนนวล รับกับชุดสีอ่อนดูนิ่มนวล แฝงไปด้วยความเซ็กซี่ ผมยาวสลวยถูกเกล้าขึ้นไว้ เป็นมวยหลวมๆ โดยทิ้งปล่อยผมลงเป็นเกลียว ทำให้ใบหน้าหวานสวยที่แต่งเติมเครื่องสำอางเพียงบางเบา ดูงดงามอย่างเป็นธรรมชาติ เบื้องหลังของหญิงสาวมีบอดี้การ์ดร่างยักษ์ คอยเดินตามหลังอย่างรักษาระยะห่าง ราวกับจะคุ้มกันและดูแลความปลอดภัยในทุกฝีก้าว อย่างไม่ขาดตกบกพร่องในหน้าที่ เขาคาดเอาไว้ไม่ผิดจริงๆ เมื่อฟ้าลดาสวมชุดที่เขาเลือกให้ และต้องออกมาสวยงามอย่างที่เขาจินตนาการเอาไว้ ช่อดอกไม้ครับ อัศวินไม่ได้หันไปมองคนสนิทของเขา แต่สายตาสีเขียวอมน้ำตาลของเขากลับจับจ้องอยู่ที่ร่างบางไม่วางตา จนคนถูกมองหน้าแดงระเรื่อ รู้สึกประหม่าขึ้นมาในทันที ดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่จากมือหนา ถูกส่งไปตรงหน้าของหญิงงาม ที่มองเทพบุตรในตำนานอย่างเขินอาย สำหรับคุณเท่านั้น ขอบคุณค่ะ หญิงสาวรับช่อดอกไม้มาถืออย่างไม่นึกไม่ฝัน เมื่อเธอจดจำบทความบนการ์ดที่เธอเป็นคนพิมพ์ด้วยมือของเธอเองได้ดี หากแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมานั่นก็คือการลงชื่อในท้ายประโยคจากเขา ผมรักคุณ พี่อัศวิน ชายหนุ่มตรงหน้าเป็นคนโทรสั่งดอกไม้กับเธอเองเมื่อตอนบ่าย และเหตุที่ไม่คุ้นกับน้ำเสียงที่แสดงความสดใสร่าเริงของเขา คงเป็นเพราะตลอดเวลาที่ได้พูดคุยกับเธอยามอยู่ต่อหน้าชายหนุ่มจะมีความเคร่งขรึมเสียมากกว่านั่นเอง ดอกกุหลาบสีแดงแทนคำบอกรักว่าคุณรักเธอ ผมส่ง ผมสั่งดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่ คุณคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าเธอจะรู้ความหมายของมัน ในตอนนี้ดอกกุหลาบแดงช่อใหญ่ ได้ทำให้บทสนทนาของเขาและเธอขาดช่วง มีเพียงสองสายตาที่สื่อถึงกันได้อย่างรู้ความหมายของการกระทำทั้งหมด เสียงบรรเลงสุดซึ้งที่ดังขึ้นมาเพียงแผ่วเบา เรียกสติให้สองหญิงชายตื่นจากภวังค์ ขณะชายหนุ่มเดินมาเลื่อนเก้าอี้ให้กับหญิงสาว คืนนี้คุณสวยมาก สวยจนผมนึกว่าตัวเองมาดินเนอร์กับนางงามระดับโลก เขาชื่นชมสาวสวยด้วยแววตาทอประกายความเสน่หาอย่างไม่คิดจะปิดบัง เสียใจด้วยนะคะ เพราะฉันไม่ได้สวยงามระดับโลกอย่างที่คุณว่า แต่คุณเชื่อไหมว่าฉันต้องกลับบ้านก่อนเที่ยงคืน ไม่งั้นรถของฉันจะกลายเป็นฟักทอง เธอยิ้มน่ารักก่อนจะแสร้งก้มลงดมกลิ่นของกุหลาบแดงเพื่อซ่อนรอยยิ้ม ผมไม่ใช่เจ้าชายที่คิดจะตามหาเจ้าของรองเท้าเหมือนกัน แต่ผมจะไม่มีวันยอมให้คุณหนีไปไหนได้ หญิงสาวช้อนสายตาอันหวานซึ้งมองเขาอย่างไม่แน่ใจในอนาคต แม้คำพูดทั้งหมดที่พูดคุยกันในวันนี้ ในวันหนึ่งข้างหน้ามันอาจเป็นเพียงสายลมที่พัดผ่านไป เพราะความหลังในอดีตคือสิ่งที่ไม่สามารถหวนคืนกลับมาแก้ไขได้นั่นเอง อย่ายึดติดกับความไม่แน่นอนเลยค่ะ คุณเชื่อไหม ว่าผมไม่เคยคิดถึงครอบครัวที่อบอุ่น มีทั้งพ่อ แม่ และลูกๆที่น่ารัก อัศวิน เอ่ยอย่างยากลำบากกับการที่เขากำลังจะสรรหาคำพูดแสนหวาน ให้ดินเนอร์ที่สุดพิเศษแห่งค่ำคืนนี้น่าจดจำไปอีกนาน ระหว่างเขาและเธอ จนอยู่มาวันหนึ่ง ด้วยการบีบบังคับจากแม่ ทำให้ผมเริ่มนึกถึงคนที่ยังไม่มีตัวตนสำหรับผมบนโลกใบนี้ กระทั่งมาเจอกับคุณ วันนี้ผมก็แค่อยากจะบอกให้คุณรู้ว่า ผมพร้อมที่จะดูแลคุณไปจนชั่วชีวิต อาการเงียบงันของหญิงสาวทำให้เขารู้สึกใจหาย คล้ายกับโดนกระหน่ำยิง จนร่างกายของเขาไม่อาจทรงตัวให้ยืนต่อไปได้ บรรยากาศรอบๆตัวเริ่มมีแสงสีดำเข้ามาแทนที่ความสว่างทีละน้อย แทบไม่เหลือความหวังในการยื้อลมหายใจเพื่อวันพรุ่งนี้ คุณน่าจะพูดอะไรออกมาบ้าง ผม เขายักไหล่ท่าทางอึดอัดแบบที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อน ผม ผมรอฟังอยู่ นักธุรกิจหนุ่มหล่อลูกครึ่ง เอ่ยขึ้นมาอย่างคนขาดความมั่นใจในตัวเอง เขาไม่เคยทุ่มเท หรือพยายามผูกมิตรผู้หญิงคนไหน เขาไม่เคยผูกมัดผู้หญิงคนไหนมาก่อนในชีวิต ขณะที่เธอกำลังช้ำรัก น่าจะต้องการใครสักคนอยู่เคียงข้าง ไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาปฏิเสธเขาเพียงอย่างเดียว อย่างเช่นที่หญิงสาวกำลังทำอยู่ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่คุณอยากจะดูแลฉัน แต่ในวันนี้ฉันดูแลตัวเองได้ค่ะ หญิงสาวยิ้มรับสำหรับถ้อยคำพูดที่เขาถ่ายทอดออกมาหากแต่ในใจของเธอยังไม่อาจเปิดรับใครเข้ามาได้ แผลในใจที่ต้องใช้เวลารักษาเยียวยา แม้เขาที่เข้ามาในชีวิตของเธอ ทว่าไม่นานนักหัวใจที่เคยเจ็บปวดกลับเริ่มหวั่นไหวขึ้นมาอีกครั้ง แต่ฟ้าลดาจะไม่ยอมให้อัศวินมามีอิทธิพลเหนือจิตใจของเธอ ทำไมคุณไม่ลองเปิดใจสำหรับการพัฒนาความสัมพันธ์ของเราดูล่ะ เขาเอ่ย เขาเอ่ยถามสายตาของเขาไม่อาจลดละไปจากดวงหน้าหวาน เธอสวยเหมือนนางฟ้า แต่ใจร้ายต่อความรู้สึกของเขา ถ้าคุณมีทรัพย์สมบัติเหลือเฟือที่จะเลี้ยงดูผู้หญิงในเวลาเดียวกันได้หลายคน หรือแม้แต่มีผู้หญิงมากมายหลายคนผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณไม่พร้อมจะสละชีวิตโสดและหยุดหัวใจไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่ง คุณก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจว่าคุณพร้อมจะดูแลฉันไปจนตลอดชีวิตเลยค่ะ ก่อนที่ผมจะเจอคุณ ผมยอมรับว่ามีใครมากมาย ถ้าคุณไม่แคร์อดีตก็ควรให้ผมได้มีโอกาสลองดูสักครั้ง ได้โปรดเถอะค่ะ ให้ระหว่างเราเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้เถอะนะคะ หญิงสาววางกุหลาบสีแดงช่อใหญ่ในมือลง หลังจากบริกรนำอาหารเข้ามาเสิร์ฟ ชายหนุ่มจึงเงียบขรึมลงไปในทันที และบทสนทนาก็สิ้นสุดลง เมื่อทั้งคู่ต่างนั่งรับประทานอาหารของตัวเองไปเงียบๆ ฟรดารู้สึกผ่อนคลายที่เขายอมถอยง่ายๆ เมื่อหญิงสาวยังคงยืนยันในความสัมพันธ์ที่จะไม่มีการผูกมัดจากการที่อัศวินช่วยพลิกคดีการตายของพ่อแม่ ขณะที่เธอยอมแสดงละครตบตาผู้คนว่าเป็นคนรักของเขาตามที่ต้องการ ซึ่งเขาจะหลีกเลี่ยงการถูกคลุมถุงชน หากแต่เธอไม่อาจล่วงรู้ได้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ ดินเนอร์สุดหรูแสนโรแมนติกจึงจบลงที่เขาและเธอต่างจมอยู่กับความคิดของตัวเอง หลังจากก้าวลงจากรถคันหรู เมื่อชายหนุ่มที่มาส่งที่ร้านดอกไม้กลิ่นความรัก และไม่มีคำพูดลาจากกันอย่างที่มันควรจะเป็น ร่างอรชรมองเข้าไปในร้านที่ยังคงมีดวงไฟเปิดสว่างอยู่ข้างใน ขณะที่เธอคิดเข้าใจไปว่าพิรดาน่าจะอยู่เพื่อเคลียร์ความเรียบร้อยก่อนกลับ เพราะวันนี้ลูกค้าเข้าร้านแทบจะตลอดทั้งวัน คริส เสียงเรียกขานดังแผ่วเบาจากริมฝีปาก เสียงเรียกขานดังแผ่วเบาจากริมฝีปากบาง อย่างไม่คาดถึง เมื่ออดีตคนรักที่คบหาดูใจกันมานาน จู่ๆมาปรากฏตัวอยู่ในร้านของเธอเอง เพราะหลังจากวันที่เธอเห็นชายหนุ่มอยู่ท่ามกลางหญิงอื่น พวกหล่อนนุ่งน้อยห่มน้อย คอยเอาใจอกเอาใจและกอดซบคลอเคลียไม่ห่างจากเขา ฟ้าลดาส่งข้อความบอกเลิกคริสโตเฟอร์ทันที ในขณะที่ชายหนุ่มยังคงพยายามโทรหาและส่งข้อความวันละหลายๆครั้ง เพื่องอน เพื่อง้อหญิงสาว หญิงสาวปฏิเสธการรับรู้ข้อมูลสื่อสารทุกช่องทางจากอีกฝ่าย และเรื่องราวระหว่างเขาและเธอสมควรจะจบนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฟ้า ผมคิดถึงคุณ คริสโตเฟอร์ เบนเน็ต เดินตรงเข้ามาจับมือจับไม้หญิงคนรักที่เขาสุดจะคิดถึง เขาเฝ้ารอเธอให้กลับมาจากดินเนอร์กับชายอื่น ด้วยความอดทน หากแต่เขาจะเคลียร์ใจกับไอ้หมอนั่นอย่างแน่นอน หลังจากที่เขาง้อแฟนสาวได้สำเร็จ ปล่อยมือฉันเถอะค่ะ คุณไม่ควรจะมาที่นี่ หญิงสาวพยายามดึงมือออกจากการกอบกุม แล้วเดินเลี่ยงออกไปยืนอยู่ข้างๆภริยา ที่รู้ตัวว่าไม่ควรอยู่ในสถานการณ์อันสุดแสนจะกระอักกระอ่วนใจเช่นนี้ ฟ้ากลับมาแล้ว งั้นพี่ งั้น พี่ขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ อย่าพึ่งสิพี อยู่เป็นเพื่อนฟ้าก่อนนะ ฟ้าลดารั้งแขนเพื่อนรักเอาไว้ เพราะไม่อยากอยู่ตามลำพังกับคริสโตเฟอร์ ผู้ชายที่ทำให้เธอไม่รู้สึกเสียดาย วันเวลาที่คบหากันมานาน หากแต่แต่งงานกันไปในอนาคตแล้ว และต้องมาเลิกรา ก็ขอให้เลิกยุติ ความสัมพันธ์จากกันในวันนี้เสียจะดีกว่า ฟ้าได้โปรดให้อภัยผมเถอะนะ ผมสัญญาว่า อย่ามาสัญญาอะไรกับฉันอีกเลยค่ะ เพราะที่ผ่านมาการซื่อสัตย์กับฉันเพียงคนเดียว คุณก็ยังทำไม่ได้ หญิงสาวเชิดหน้าตอบอย่างไม่รู้สึกเสียใจกับความรักที่พังทลายลงมา ซึ่งไม่ต่างกับการทุบตึกรกร้าง ทิ้งอย่างไม่เห็นคุณค่า หากแต่คนอย่างคริสโตเฟอร์จะไม่ยอมให้อะไรที่เป็นของตัวเองหลุดรอดออกจากมือไปได้ แม้จะยังไม่ได้ครอบครอง เขายังไม่ได้ครอบครองเธออย่างสมบูรณ์เช่นสามีภรรยาก็ตาม เราคบหาดูใจกันมานาน แต่ความมึนเมาลุ่มหลงของผมเพียงชั่วครั้งชั่วคราว คุณจะอภัยให้ผมไม่ได้หรือฟ้า คุณอย่าใจร้ายกับผมเลยนะที่รัก <laughs> ชั่วครั้งชั่วคราวที่คุณว่ามามันกี่ครั้งแล้วคะ ที่ฉันไม่รู้ เธอเดินหนี ขณะที่เขารีบมายืนขวางหน้าเธอ เพื่ออ้อนวอน ด้วยแววตาที่ไร้แววกรุ้มกริ่ม อย่างเช่นวันนั้น วันที่เธอยังจดจำมันได้ดี นั่นไม่ใช่ผู้ชายที่เธอเคยรู้จัก เขาหลอกเธอให้เชื่อใจมาโดยตลอด ฟ้า ผมขอโอกาสให้เราได้เริ่มต้นใหม่เถอะนะครับ ฉันไม่อยากฝากชีวิตกับความมึนเมาลุ่มหลงของคุณอีกต่อไป อย่ายื้อเพื่อเริ่มต้นนับหนึ่งเลยค่ะ หญิงสาวเริ่มใช้ความอดทนอดกลั้นกับผู้ชายที่พยายามจะขอโอกาสกับเธอ เมื่อวันนี้คริสโตเฟอร์ไม่ใช่เพียงคนเดียวที่พูดประโยคนี้กับเธอ ผมจะเป็นคนรักที่ดีของคุณ คุณจะเป็นคนรักที่ดีกับใครก็ได้ค่ะ ยกเว้นฉัน น้ำเสียงเด็ดเดี่ยวที่ตัดขาดความสัมพันธ์ความรักจากอดีตคนรัก เธอเผชิญหน้ากับเขาเพื่อแสดงจุดยืนในการตัดสินใจ คริสโตเฟอร์แทบไม่เชื่อว่าหญิงสาวจะตัดขาดความสัมพันธ์อย่างไม่เหลือเยื่อใยในดวงตาที่ฉายแววเข้มแข็งคู่นั้น ฟ้าผมรักคุณนะ พี ฟ้าอยากจะพักผ่อน ฝากส่งแขกด้วยนะจ๊ะ หญิงสาวไม่สนใจคำพร่ำพูดของเขาอีก ที่แม้จะบอกว่ารักเธอมากแค่ไหน ก็ไม่อาจทำให้เธอลืมภาพที่เธอเห็น จนทำให้เธอหัวใจแตกสลายได้ ฟ้า พิว่า ในตาเศร้าที่พยายามสื่อความหมายให้เพื่อนรักได้รับรู้ เธออยากให้ฟ้ารดาทบทวนความรู้สึกในใจดูอีกสักครั้ง ความสัมพันธ์อันยาวนานที่ผ่านมามีคุณค่ามากมายมากแค่ไหน แม้จะรู้อยู่เต็มอก อัศวินคือความรักครั้งใหม่ของเพื่อน อย่าพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เลยจ้ะ เชิญคุณกลับไปได้แล้ว เธอหันไปบอกชายหนุ่มในประโยคท้ายเสียงห้วน การให้อภัยสำหรับเธอ มันมีขีดจำกัด แต่เธอรับไม่ได้กับการไม่ซื่อสัตย์ สิ่งนี้เพียงเท่านั้นที่เธอไม่สามารถรับได้ เดี๋ยว ฟ้า ฟังผมก่อน คริสโตเฟอร์ รีบคว้าร่างอรชรเอาไว้ ก่อนที่หญิงสาวจะเดินหนีเขา เธอไม่อยากเปิดโอกาสให้เขาง้อขอคืนดีกับเธอด้วยซ้ำ ร่างสูงจึงใช้มือดึงไหล่มนเอาไว้มั่น จนร่างเล็กเจ็บกับแรงบีบ ไปให้พ้น อย่าให้ฉันต้องเกลียดคุณเลยนะคะคริส หญิงสาวใช้มือเล็กดันแผงอกแกร่งเอาไว้อย่างสุดกำลัง ขณะที่เขาพยายามโอบกอดเธออย่างสุดยื้อเอาไว้ ไม่ให้เธอจากไปไหน ปากหนาก็ยังบอกรักเธอไม่หยุดหย่อน ผมรักคุณ ฟ้า ผมรักคุณ ได้ยินไหม ปล่อยฉันนะคะ ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อย โอ๊ย หมัดหนักๆจากร่างสูงของใครอีกคน ลอยเข้ากระทบที่ใบหน้าเข้มโดยไม่ทันรู้ตัว ฝ่ายไม่ตั้งตัวร่วงลงพื้นอย่างมึนงง เมื่อโดนน็อกกลางอากาศ ขณะที่สองสาวต่างยืนมองเหตุการณ์ด้วยความตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอสวิน ฝ่ายที่ล้มลงไปกองกับพื้น แทบเห็นดาว ก่อนจะกระพริบตาและคำรามเมื่อเห็นคู่กรณีที่กัดฟันกรอดด้วยความโกรธแค้นอยู่ด้วยเช่นกัน จบแล้วนะคะ เจ้าพ่อจอมบงการตอนที่สิบสามเนาะ เขียนแค่ไหนก็ลงลงแค่นั้น ตามมีเวลาเป็นรอบๆไปนะคะ เพื่อลดโอกาสในการอ่านผิด เพราะว่าตาก็ไม่มีเวลากลับมาแก้ใหม่นะ แค่นี้ตาก็แก้ใหม่ไปไม่รู้กี่รอบแล้ว มันไม่มีเสียงค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะที่มีการกระแอมกระแอมค่ะ แล้วก็ยังมีอาการไอนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าเบานะ ก็อย่างที่บอกเนาะ ตาบอกหลายคลิปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรำคาญเนาะ เพราะว่ามันเป็นเพราะแอปเนาะ เสียงเบา ก็มันจะง่ายขึ้นค่ะ ถ้าคุณใช้หูฟังเนาะ หรือไม่ก็ลำโพงเสริมเนาะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าเรื่องนี้จะมีกี่ตอนนะคะ ก็ อ่า ตายังตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าตายังเขียนวันต่อวันเนาะ อย่างที่รู้กันนะคะ ตาทำ ตาทำงานประจำเนาะ เพราะฉะนั้นตาก็จะพล็อตเรื่องเอาไว้นะคะ แล้วก็จะเขียนวันต่อวันเนาะ มีเวลาแค่ไหนก็เขียนแค่นั้นนะคะ อืม ตาทำงานแบบนี้เนาะ ขอให้เข้าใจด้วยค่ะ ตาจะอาจจะอ่านผิดอ่านถูกนะคะ มันเป็นเพราะว่าตาใช้เขียนนะคะ ตาไม่ถนัดใช้พิมพ์เนาะ ตาทำงานด้วยตัวคนเดียวค่ะ มีหนึ่งสมองสองมือนะคะ มีปากกากระดาษโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง แล้วก็เสียงแหบๆนี่แหละค่ะ เนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามันจะขัดใจคนผู้คุณเพื่อนๆผู้ฟังนะคะ ถ้าชอบคลิปของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเลยไปนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ ถ้าตาตอบได้ตาก็จะตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ตาจะกดหัวใจให้นะคะ เอาละค่ะ ยังไงตาก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องนี้สำคัญมาก ตาฝากจ่ายเงินเดือนด้วยค่ะ <laughs> อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตานะคะ เงินเดือนของตามาจากไหน มาจาก YouTube ค่ะ แล้ว YouTube เอาเงินเดือนมาจากไหน มาจากคุณผู้ฟังไงคะ ที่เข้ามาฟังนิยายของตาเนาะ แล้วก็ดูโฆษณาให้นั่นแหละค่ะ คือเงินเดือนของตาที่ได้มาจาก YouTube นะคะ YouTube จะมาแบ่งให้ตาอีกทีเนาะ อืม เขาจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ตาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ ตาก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันแล้วแต่โฆษณาที่คุณจะเจอแต่ละตัวเนาะ ตาก็ไม่สามารถบอกได้นะคะ ก็ขอบคุณเอาไว้ก่อนล่วงหน้าเลยเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับฟังนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist เนาะ playlist ของตาอยู่ใน playlist ของตาอยู่ใน อยู่ใต้สัญลักษณ์ไลค์เห็นไหม นั่นแหละ playlist อ่ะ ใช่อยู่ในช่องของตาเนาะ หาตอนไหนไม่เจอเข้า playlist เลยค่ะ อย่างเช่นเรื่องนี้เจ้าพ่อจอมบงการเนี่ยก็เข้าไปแล้วกด play ค่ะ มันจะรันให้คุณตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดเลยเนาะ คุณก็ไม่ต้องเสียเวลาหานะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยเนาะ ถ้าไม่ชอบก็แค่ผ่านเลยไปค่ะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ